พี่น้อง เผ็ดแฮง อันนี้คือยอมแพ้เลย เห็นสีจืดๆ จังซี้คือแบบโคตรเผ็ดอะ เบิ่งปากสาวป่วงพู้นนะ สุดยอด สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพ้อกับสาวป่วงอีกคือเก่า <laughs> มื้อนี้สาวป่วงสิพาพี่น้องมากินยำวุ้นเส้นพี่น้อง คักพี่น้อง ต้องกินกับผักกรอบๆ เนี่ย นี่ ป่วงคำโป่ง จวดจาดคักเด้อ ทั้งพริกสดพริกแห้งพี่น้อง ถั่วลวก ยำวุ้นเส้นกับถั่วลวกเข้ากันดี ถืกแข้ว น้ำหวดลงไป ต้องใส่เครื่องหลายๆ จั่งคัก ถั่วนี่ก็อย่าลวกโดนเด้อพี่น้อง เอาลงจุ่มน้ำร้อนคราวหนึ่งเอาขึ้นเลย เมี่ยง <laughs> เมี่ยงบ่ เขาเอิ้นเมี่ยงบ่ฮึ บินแล้ว ตีปีกบินแล้วตอนนี้ <laughs> เครื่องมันพี่น้อง คัก คักพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งนัว มา ถั่วลวก หิว ขายของแล้ว จักสิกินหยังอะนะพี่น้อง เลยว่าเฮ็ดยำกินดอก พอดีของที่เขาขายมันมีในตู้อยู่แล้วแม่นบ่ บ่ต้องไปซื้อให้มันเสียเงินอีกแล้ว ใส่บักถั่วกับใส่กุ้งแห้งเด้อพี่น้อง คัก พี่น้อง เผ็ดแฮง อันนี้คือยอมแพ้เลย เห็นสีจืดๆ จั่งซี้คือแบบโคตรเผ็ดอะ เบิ่งปากสาวป่วงพู้นนะ สุดยอด คือสิบ่เบิดดอกพี่น้อง เอาไว้เล็มอีกรอบนึง สำหรับมื้อนี้ สาวป่วงก็สิลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวป่วงกับบ่าวยัดแหน่เด้อ ไผบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากไปติดตามแหน่เด้อ อีกบ่กี่คนก็ฮอด 1,000 คนแล้ว ไปเป็นกำลังใจ ไปเป็นแรงเชียร์ให้สาวป่วงกับบ่าวยัดแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้สาวป่วงก็สิลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ